สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่โครงการนะคะ Ideo Mobi พระราม 9 ค่ะ ซึ่งที่คอนโดที่นี่นะคะ เป็นคอนโด High Rise ค่ะ สูง 28 ชั้นนะคะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องมุมที่อยู่ตรงชั้น 15 ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องขนาด 54 ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบ 2 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะเป็นมุมครัวค่ะ เรานะคะได้ built-in นะคะ ในส่วนชุดครัวไปให้เรียบร้อยค่ะ มีเตาไฟฟ้านะคะ มีซิงค์ล้างจานค่ะ มี hood นะคะ ตรงนี้เป็น shelf ใส่ของนะคะ มีเตาไมโครเวฟค่ะ แล้วก็มีตู้เย็นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็น built-in นะคะ ในส่วนของตู้เก็บของให้นะคะ เข้ามาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นที่รับประทานอาหารค่ะสำหรับ 2 ที่นั่งค่ะ ห้องนี้นะคะวิวตรงนี้ค่ะ ตรงระเบียงก็จะเป็นทิศใต้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของระเบียงตรงหน้าต่างนะคะ ก็จะมองเห็นวิวทั้งห้องรับแขกห้องนอนด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกนะคะสำหรับกันเสียงแล้วกันฝุ่นนะคะ แล้วก็ยังมีกระจกอีกส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะช่วยนะคะในส่วนของการกันเสียงค่ะ ที่จะเข้ามาสู่ตัวห้องนะคะ แล้วก็เรื่องของกันฝุ่นด้วยค่ะ ก็สามารถตากผ้านะคะ ฝุ่นก็ไม่เข้ามาค่ะ หรือว่าจะเปิดประตูตรงนี้นะคะ เข้ามาในห้องได้เลยค่ะ และถัดจากตรงมุมนั่งเล่นนะคะ ตรงห้องทานข้าวนะคะ หรือว่าตรงห้องครัวตรงนี้ค่ะ ถัดไปด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งก็จะเป็น 2 ห้องนอนค่ะ แล้วก็ 2 ห้องน้ำนะคะ เดินมาด้านนี้ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นห้องอาบน้ำด้วยค่ะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนนี้นะคะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้นะคะ มีเตียงค่ะ มี shelf นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะก็ติดวอลเปเปอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีผ้าม่าน มุมที่นัดบอกเนี่ยค่ะว่านี่ห้องนอนเล็กก็ยังสามารถมองเห็นวิวด้านนอกนะคะ ซึ่งจะเป็นวิวที่แบบโล่งๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเครื่องซักผ้าค่ะ แล้วก็เป็นช่อง service นะคะ และอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะรวมเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ มีเตียงนะคะ มีแอร์ให้ค่ะ มีทีวีนะคะ แล้วก็ shelf ตรงนี้นะคะ แล้วห้องนี้ค่ะก็จะเป็นห้องมุม ซึ่งห้องมุมเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นวิวนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ วิวตรงนี้มันก็จะโล่งๆสบายตาเลยค่ะ จากวิวระเบียงนะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนห้องน้ำค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเหมาะนะคะสำหรับอยู่อาศัยนะคะ เป็นครอบครัวได้เลยค่ะ เป็นคู่แฟนคู่เพื่อนยังไงก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องที่นี่นะคะจะอยู่ใกล้นะคะกับแยกฟอร์จูนค่ะ ถนนพระราม 9 ห้วยขวางนะคะ ตรงข้ามตึกจีค่ะ ที่นี่ใกล้กับฟอร์จูนโรงพยาบาลพระราม 9 นะคะเซ็นทรัลพระราม 9 เอสพลานาดนะคะ การเดินทางก็สะดวกค่ะ อยู่ใกล้กับ MRT พระราม 9 ค่ะ ส่วน Facility ที่นี่นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งอยู่ชั้น 6 นะคะ มีฟิตเนสอยู่ชั้น 7 ค่ะ แล้วก็มีห้องเกมมุมพักผ่อนนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ที่นี่นะคะก็ใช้ระบบนะคะคีย์การ์ดในการเข้าออกตึกเข้าออกบริเวณชั้นที่พักอาศัยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะกำลังมองหาคอนโดสำหรับอยู่อาศัยนะคะ ในย่านพระราม 9 นี้นะคะ ก็ติดต่อนัดมาได้นะคะที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ หรือว่าทักแชททักไลน์โทรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ